สมมุติว่า เราเอาผงซักฟอกผสมไปในอาหารถ้วยนี้ แล้วคุณจะยังทานอยู่หรือเปล่า สมมุติว่า เราเอาปุ๋ยยูเรียให้คุณทาน คุณจะทานหรือเปล่า สมมุติว่า น้ำในแก้วใบนี้คือน้ำยาดองศพ ถ้าดื่มแล้วจะทำให้สดชื่น คุณจะดื่มหรือเปล่า สมมุติว่า อาหารจานนี้มีส่วนผสมของยาฆ่าแมลง คุณจะทานต่อหรือเปล่า สมมุติว่า อาหารที่เราทานอยู่ทุกวันทุกวัน มีส่วนผสมที่สามารถนำมาผลิตเป็นแบตเตอรี่ได้ คุณจะทานต่อหรือเปล่า สมมุติว่า อาหารชามนี้มีส่วนผสมของสารหนู คุณจะยังทานอยู่หรือเปล่า ถ้าสิ่งที่คุณสูดดมอยู่ทุกวัน มันคือน้ำยาล้างเล็บ คุณจะยังสูดดมมันต่อหรือไม่ ซึ่งสารพิษต่างๆเหล่านี้ล้วนมาจากการสูบบุหรี่ทั้งสิ้น คุณทราบหรือไม่ว่า ควันบุหรี่ที่พ่นออกมามีพิษร้ายที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อบุหรี่มีการเผาไหม้จะทำให้เกิดสารเคมีต่างๆถึง 7,000 ชนิด ในจำนวนนี้มีสารพิษที่ก่อมะเร็งได้มากถึง 70 ชนิดเลยทีเดียว การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคที่ทำให้สมรรถภาพการทำงานของร่างกายเสื่อมลง และเสียชีวิตก่อนวัยอันควร บุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองตีบ และโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลาย การสูบบุหรี่ยังเป็นสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งปอด พบว่า 90% ของโรคมะเร็งปอดในผู้ชาย และ 79% ของมะเร็งในผู้หญิง เป็นผลมาจากการสูบบุหรี่
เป็นโรคขึ้นมานี่หลายอย่างเหลือเกิน ติดตามมา ทั้งหอบหืด ทั้งความดัน อะไรอะไรสารพัดโรคขึ้นมาหมด
เมื่อก่อนเคยแข่งจักรยาน BMX เคยปั่นจากจังหวัดสุรินทร์ถึงโคราชโดยไม่หยุดเลย แต่พอมาเริ่มสูบบุหรี่รู้สึกว่ามันปั่นได้น้อยลง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยได้เอ็กซเรย์ก็เลยรู้ว่าปอดตัวเองติดเชื้อ หมอก็แนะนำให้หยุด แต่ถามว่าช่วยอะไรได้ไหมมันไม่ทันแล้ว ที่วันวันหนึ่งนอนหลับไป แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นหรือไม่ ตอนนี้คือนั่งนับถอยหลังตัวเองว่า ตัวเองจะไปเมื่อไหร่
ตื่นมาก็ตัวหนึ่ง หลังอาหารก่อนอาหารเข้าห้องน้ำเข้าส้วม ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องจับบุหรี่สูบจับบุหรี่สูบอยู่ตลอดเวลา อาการเริ่มต้น ก็จะไม่มีแรง หายใจแรง ทำอะไรก็เริ่มไม่มีแรงละ เดินไปไหนมาไหนก็เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยล้า เมื่อจะทำอะไรก็แล้วแต่ อาบน้ำแปรงฟันแล้วมันก็เริ่มเหนื่อยเริ่มหอบหืด
อดข้าวเป็นบางมื้ออดได้ แต่อดบุหรี่เป็นบางมื้ออดไม่ได้ ต้องสูบทุกมวนที่อยากสูบ บุหรี่ เลิกแล้วต้องเลิก ด้วยความเด็ดขาด แต่ดีที่สุดคือเลิกวันนี้ อย่าเลิกบุหรี่ก่อนป่วย อย่าตายแล้วค่อยเลิก
กรุณาเลิกสักกัน
อยากให้เลิกนะครับเพื่อนๆ
เลิกบุหรี่ก่อนตาย หรือจะตายก่อนแล้วค่อยเลิก